ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ายึดเนินสามศูนย์ได้สำเร็จครับตีแตกเขมรพาวีรบุรุษไทยเรานั้นกลับบ้านทันทีซึ่งเป็นรายงานอย่างเป็นทางการครับพร้อมกับทัพฟ้าของเราเนี่ยถล่มปลิดชีพฐานใหญ่เขมรบริเวณแนวรบจังหวัดตราดเพื่อที่จะทิ้งทวนครับสิ้นสภาพกันไปเลยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับบอกเลยว่าผมเองก็น้ำตาจะไหลนะกับบริเวณเนินสามห้าศูนย์ครับที่เรียกได้ว่าปัจจุบันนี้ครับฝ่ายเราสามารถควบคุมพื้นที่ในเบื้องต้นได้แล้วนะครับและก็อยู่ระหว่างการดำเนินการสถาปนาความมั่นคงณที่หมายอย่างต่อเนื่องซึ่งทางฝั่งกองทัพบกเนี่ยออกมารายงานแบบชัดเจนนะครับว่าเราสามารถควบคุมพื้นที่เนินสามห้าศูนย์และก็ปราสาทตาควายเอาไว้ได้แล้วโดยก็จะเร่งสถาปนาความมั่นคงครับพร้อมกับนำสองร่างวีรบุรุษทหารกล้าไทยเราเนี่ยกลับบ้านก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สู้รบกันอย่างดุเดือดมากนะครับทั้งจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและก็พลทหารพานุวัฒน์เสาสาตอนนี้เราก็ได้พบร่างของท่านเป็นที่เรียบร้อยในพื้นที่ปฏิบัติการโดยขณะนี้ครับก็อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายกลับมายังพื้นที่ศูนย์หลังส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ต้องรอกองทัพบกรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับคือการที่เขมรเอาร่างของพี่น้องไทยเรานะครับไปหยามหยันมานานซึ่งก็ถึงคราวสักทีครับที่เราจะกู้ร่างท่านและก็กลับไปประกอบพิธีให้สมเกียรติน่าจะประมาณสามวันได้แล้วนะครับคือตอนนี้เอาละถึงแม้ว่าเราจะเข้าพื้นที่ได้เข้าเนินได้เนี่ยแต่ก็ยังไว้วางใจเขมรไม่ได้เหมือนกันนะครับยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าตอนนี้เราเข้าไปถึงจุดไหนแล้วครับแต่ว่าพื้นที่สำคัญล่าสุดเนี่ยเราก็ยึดเนินสองสองห้าได้ซึ่งมันอยู่ใกล้กับบริเวณเนินสามห้าศูนย์นะครับก็น่าจะมีการเข้าตีแล้วก็เริ่มรุกคืบเข้าไปอย่างต่อเนื่องทางด้านหน้าโดยระหว่างปราสาทตาควายกับเนินสามห้าศูนย์นั้นเนี่ยระยะทางทั้งหมดหนึ่งกิโลเมตรที่มีความห่างกันตอนนี้เราสามารถควบคุมเอาไว้ได้แต่อาจจะยังไม่ทั้งหมดอันนี้ผมคิดเองนะอาจจะยังไม่ทั้งหมดนะครับเพราะเขมรเหมือนจะโดนเราเนี่ยตีวงล้อมตีโอบบริเวณเนินปราสาทตาควายส่งกำลังบำรุงไม่ได้ส่งเสบียงไม่ได้ก็เลยเป็นเหตุผลแหละที่น่าจะถอยร่นไปยังอีกแนวต้านหนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอทางกองทัพบกเนี่ยแถลงออกมาอีกรอบนะครับว่ารายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรเราสามารถควบคุมเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันที่แน่ๆดีใจครับน้ำตาจะไหลนะกับการที่เรากู้ร่างสองวีรบุรุษของไทยเราเนี่ยกลับไปประกอบพิธีให้สมเกียรติหลายคนอาจจะถามว่าเราบุกหนักเราระดมยิงหนักขนาดไหนก็ตลอดอาจจะเกือบทั้งคืนเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อคืนนี้ก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกันแบบสนั่นป่าพร้อมกับในช่วงเที่ยงเนี่ยคนทั่วไปกินอาหารครับแต่ว่ากัมพูชาเขมรกินกระสุนครับเราก็ถือว่าระดมหนักมากในตอนนี้บวกกับเหล่าอีกาอีแร้งเนี่ยบินวนทั่วชายแดนเขมรเลยสถานการณ์ก็กลายเป็นว่าโมเมนตัมตอนนี้ในการรบเรายังดีกว่าเขมรที่เข้าตีเนินสามห้าศูนย์ได้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับเอาเรามาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับก็เป็นรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันครับในด้านของแนวรบตาด F Shibhok ของไทยเราครับก็ได้ขึ้นปฏิบัติการโจมตีครับใส่ฐานที่มั่นของกัมพูชาเรียกว่าเขย่าพื้นที่เป้าหมายอย่างจังเลยครับส่งผลให้รายงานแบบไม่เป็นทางการจากฝั่งกัมพูชาครับฐานกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตทันทีสิบแปดนายตามรายงานของฝั่งของกัมพูชาเอง ซึ่งล่าสุดเนี่ยมาลีโสเจตาครับโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาแถลงการว่าในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีครับกองทัพอากาศไทยเราเนี่ยก็ได้ใช้เครื่องบินรบ F Shihok ครับทิ้งไข่ยักษ์สามลูกใส่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ด่านชายแดนเจยาครับในอำเภอเวียงเวงจังหวัดโพธิสัตว์ซึ่งกลาโหมของเขมรเนี่ยได้รับการยืนยันแต่มันมีย้อนแย้งอย่างหนึ่งคือบอกว่าทิ้งไข่ยักษ์สามลูกใส่โรงแรมเขมรถ้าเกิดเป็นคาสิโนเนี่ยจะพูดว่าโรงแรมแบบนี้ตลอดซึ่งก็กลายเป็นพังยับพินาศทั้งโรงแรมเลยนะครับแล้วในเวลา เก้านาฬิกาเนี่ยเขมรก็บอกว่ากองทัพไทยเราครับได้ใช้โดรนขนาดใหญ่บินเข้ามาในดินแดนกัมพูชานะลึกเข้าไปในอำเภอเวียงเวงจังหวัดโพธิสัตว์เนี่ยจนถึงเชิงเขา หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเลยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพและก็คลิปเลยครับนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมรับทราบกันอาจจะไม่ยาวแต่มันดีใจมันปลื้มปริ่มใจครับที่เราดำเนินการกลยุทธ์ใหม่ยุทธการใหม่และฐานแนวหน้าครับก็สู้ด้วยพลังแฝงนะที่สามารถกอบกู้ร่างวีรบุรุษของเรากลับมาได้ซึ่งยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับยังมีคลิปออกมากับทหารกัมพูชาที่ติดบังเกอร์หลายรายเลยครับทั้งขาดน้ำขาดอาหารสี่วันสี่คืนหลังจากในพื้นที่นั้นเนี่ยถูกไทยเราล้อมปราบส่งผลให้ขาดแคลนแบบเสบียงเป็นอย่างมากโดยก็มีคลิปออกมายืนยันเลยครับว่าจากน้องสาวของนายทหารแห่งหนึ่งนะก็บอกว่าติดอยู่ในบังเกอร์แต่ว่าตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับและก็ได้มีการร้องขอให้รัฐบาลฮุนเซนนั้นเร่งจัดส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือพร้อมกับแนะนำพี่ชายเนี่ยออกมารับการรักษาโดยด่วนอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับวันที่สิบสามเราสามารถทำลายฐานที่มั่นของเขมรได้พอสมควรกับเนินสามห้าศูนย์ก็อัปเดตความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมรับทราบกันหลังจากนี้นะครับและหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Sat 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 sat. No? เด้ออันนี้พันเยอะไง อันเนี้ย
ដកដង្ហើមមួយមួយម៉ាក់ដកដង្ហើមមួយមួយត្រៀមពូម៉ាក់ត្រៀមចឹងម៉េច
S ដប់ប្រាំមួយ។
មកគ្រាប់ទៀតទេមកគ្រាប់ទៀតទេបីគ្រាប់ហ្នឹងម៉ត់មានសល់ហើយកាស៊ីណូតម្លាក់ចោលហើយ អេសដប់ប្រាំមួយមកតម្លាក់វិញទៀត។